แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทือนอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ของครูไทยในแดนแหลมทอง
เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองผู้นั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา
ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าพงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้มีแรงรถไฟให้ทันเวลา
กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตาครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน
ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายก็ได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน
ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา
ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี
นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่ทั่วเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี
ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยาก ตรากตรำมา